สวัสดีครับ อยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะครับ ที่ผมปลูกข้าวโพดฤดูแล้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 มกรานะครับ ก็เข้าสู่ในช่วงครับปลายฤดูหนาวมาเต็มทีแล้วนะครับ ว่าอากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้ ครับ อยู่บนภูเขาก็ช่วงนี้ก็หม่นๆแล้วนะครับ หม่นๆก็เป็นหมอกควันนะครับ เริ่มมีบางๆแล้วแหละนะครับ เพราะว่าจะเข้าฤดูแล้งแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็ได้เผา เศษหญ้าเศษอะไรนะครับ มันก็เลย นะครับภูเขาก็เลยรู้สึกว่าหม่นๆนะครับ อากาศแห้งแล้งครับ ก็ผมก็ได้ปลูก ข้าวโพดนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ผมปลูกไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณ3 กิโลนะครับ ก็กลัวว่า มันจะ น้ำไม่พอนะครับก็เลยทำแค่นี้นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันจะกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ก็ปลูก ไปได้เมื่อวานนี้นะครับ ปลูกแล้วก็สูบน้ำใส่เรียบร้อยแล้วแหละครับตัวนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ยินเสียงเข้าเครื่องสูบน้ำนะครับหลายเครื่องนะครับ ก็แข่งกันสูบนะครับช่วงนี้นะครับ ไม่รู้จะน้ำจะแห้งตอนไหนนะครับ ก็ฤดูแล้งก็อีก นะครับ นั่นแหละจะแล้งจริงๆก็ประมาณนะครับมีนาเมษานะครับ ปลายกุมภามีนาอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นช่วงที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่น้ำจะไม่พอนะครับ
เข้าหัว
มาเจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับปลูกข้าวโพดฤดูแล้งนะครับ
ลำไยก็เงี้ย
<laughs> ลำไยก็ทำนะครับ ข้าวโพดก็จะเอานะครับทำทุกอย่างนะครับ <laughs> ครับ
มันกิโลพี่
เอาไก่กัน
ครับสองคนนะครับ เพื่อนคู่ใจเนาะเพื่อนคู่ใจนะครับ
คนรู้จักข้างบ้านนี้
คนรู้จักนะครับเนี่ยเขาจะทะเลาะกันนะมันเขาเป็นแฟนกันนะ <laughs> นะครับนี่สวัสดีพี่พิษนะพี่พิษ
ข้ามือทอง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับพี่ตอบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ นี่ได้ยินเสียงเครื่องสูบนะสูบเนาะตุ๊บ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 นะไม่รู้แกทำอะไรนะพี่พิษทำอะไรตอนนี้เอา บอกท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อพ่นยาฆ่าครับ
ฮะ
พ่นยาฆ่าหญ้าสวนลำไย
อย่าขยะ ฮะสวนลำไย ข้าวโพดเอา
ข้าวโพดพ่นไปแล้ว
พ่นไปแล้วบัตรตันนะครับนี่ไม่ทัน <laughs> อันนี้พ่นสวนลำไยเนาะแกจะพ่นตรงนู้นนะขยะเนาะ
ฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวมาคุยเรื่องข้าวโพดสักนิดนึงเนาะก็พี่วิทย์ปลูกไปแล้ว
ปลูกเสร็จหมดแล้วครับ
ทีนี้ก็พ่นยาฆ่าหญ้าหมดแล้ว
คุมละเสร็จแล้ว
อ๋อปลูกได้กี่วันแล้ว
ปลูกได้2 วัน
2 วันนี้
ครับผม
กี่วันจะงอกที่ว่า
ประมาณ 5 วัน
ที่ 5 วัน
5 วันงอก6 วันขาย
มาเกิน5 วัน 6 วันขายโหมันยังเร็วจังเลย <laughs> 6 วันขาย
<laughs>
เก็บ6 วันยังว่าอยู่ตอนเก็บเกี่ยวนะนี่6 วันงอกนี่ไม่ใช่ละ6 วันขาย
ขายบ้านขายที่
ขายที่ แล้วนี่เป็นที่ไอ้ม่องนาเนาะเป็นม่องนา
ครับผม ที่มังนา
รู้สึกว่าปีที่แล้วก็ทำนะปีที่แล้ว
ทำครับผม
ครับสองคนผัวเมียเนาะครับ
มันก็พอได้อยู่ครับ ดีกว่าปล่อยที่มันว่าง
ฮะ ถ้ามันเราไม่ได้ปลูกข้าวโพดมันก็จะที่ว่างเปล่าเป็นหญ้าขึ้นเนาะ
มันก็จะว่างไงปีต่อปีใช่ เอามา ให้มันเกิดประโยชน์หน่อย
นะทีนี้ผมก็ตามแกแหละครับมาเจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะผมก็ตามแกนะ ปีแล้วแกปลูกนะ เห็นแกว่ามีกำไรพอมีอยู่บ้างเนาะ
มันก็พอมีครับ
เป็นหมื่นเนาะ
เป็นหมื่น
เนี่ยผมก็ มาดูแกน่าจะดีผมก็เลยทำปีนี้นะดูแกใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เอาน้ำพรมๆไปหมดแล้ว
ผมหมดแล้วครับ
ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำไปครั้งหนึ่งนะมันกี่วันจะได้ใส่ที
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์ละครั้งเนาะ
ครับอาทิตย์ละครั้ง
ครับ น้ำก็สระนะครับเดียวกันที่สูบแข่งกันเนี่ยนะแล้วก็
ครับผม
เนาะแข่งกันเนาะใครแห้ง
แข่งกัน
แห้งก็แล้วไปเนาะ
ครับผม
<laughs> เพราะมันหลายเจ้า
<laughs> ถ้าเกิดฝั่งนี้แห้งก็จะไปแย่งฝั่งนู้น
แต่คนนะ เอาเลย
<laughs>
<laughs> น้ำมีนะครับผมพูดเล่นนะ
ครับผมน้ำมีเยอะ
ก็มีอยู่น้ำพอนะครับ ก็มันก็จะดูอีกทีนึงว่าอัตราการสูบเท่าไหร่มันก็ตอนนี้ก็คิดว่าพอนะครับ
อ๋อครับ
ที่คร่าวๆนะ ตอนนี้ก็พี่จะ
พ่นยา
พ่นยาฆ่าหญ้า
ฆ่าหญ้าสวนลำไย
ลำไยโอเค
ครับผม
เนี่ยขอบคุณนะครับพี่วิทย์กับพี่ตอมนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูแกไกลๆตอนแกพ่นนะแกพ่นยานะครับครับ สองคนนะครับสามีภรรยานะครับช่วยกันนะครับ พ่นยาฆ่าหญ้าสวนลำไยแกก็จะเอาลำไยด้วยนะครับ การเกษตรก็แบบนี้นะครับก็ช่วยกันนะครับสองคนครับ ดึงสายคนหนึ่งพ่นคนหนึ่งนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูสั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ่าวหนุ่มนะครับผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ปลูกข้าวโพดฤดูแล้งนะครับมันจะสิ้นเปลืองที่น้ำมันนะครับ แล้วก็สภาพอากาศด้วยนะเพราะว่า อากาศมันร้อนนะครับข้าวโพดก็จะไม่ได้สวยเหมือนช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ปลูกแล้วจะเป็นยังไงก็ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ